สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการเข้าใจร่างกายของตัวเองอย่างแท้จริง Prima Talk พาคุณดูแลสุขภาพไขรหัสร่างกายด้วยเทคโนโลยีที่ ScANALYZE Service Center ด้วยเทคโนโลยีการสแกนสามมิติและ เอ ไอ วินิจฉัยโครงสร้างร่างกายเพื่อให้คุณเห็นตัวเองในมุมที่ลึกกว่าเดิมและเข้าใจปัญหาสุขภาพเฉพาะตัวได้อย่างแม่นยำ เทคโนโลยี STYKU เครื่องสแกนร่างกายสามมิติระดับโลกที่แม่นยำในระดับมิลลิเมตรคุณจะเห็นโครงสร้างร่างกายรอบด้าน วิเคราะห์มวลไขมัน มวลกล้ามเนื้อ สัดส่วนเฉพาะจุด และแนวโน้มสุขภาพแบบเจาะลึกเพื่อวางแผนดูแลร่างกายอย่างเป็นระบบ MOTI PHYSIO เทคโนโลยี เอ ไอ ที่ประมวลผลการทรงตัว การถ่ายน้ำหนัก และความสมดุลกล้ามเนื้อ เพื่อวิเคราะห์จุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของคุณ พร้อมแนะนำแนวทางปรับสมดุลได้อย่างตรงจุด เริ่มต้นดูแลสุขภาพอย่างชาญฉลาดที่ ScANALYZE Service Center รับชมคลิปเต็มได้ในรายการ Prima Talk เสาร์นี้เวลา สิบสี่นาฬิกาได้ที่ YouTube Facebook Instagram Primagroup Official สุขภาพที่ดีเราออกแบบได้